ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็มีโอกาสได้ไปร่วม งาน ทำบุญ ผู้ที่วายชน ความจริง คำว่าผู้วายชนนั้น ก็เป็นปกติที่เรา ได้ไปร่วมงาน กันอยู่เป็นประจำ ก็ได้น้อมสิ่งแวดล้อม ในยุคปัจจุบัน เนื่องจากคนยุคใหม่ที่สังเกต จะไม่ค่อยมีลูกมีหลาน นะก็มีแต่ผู้สูงวัยเป็นส่วนใหญ่ ก็ทำให้ได้เห็นว่าการที่เราระมัดระวัง ตัวตน กันมากมาย ก็ทำให้ไม่อยากมีลูกมีหลานสืบทอด เพราะความวิตก ความกังวล กับสิ่งที่เป็นลูกเป็นหลาน ว่าจะขัดตกบกพร่อง จะดูแล กลัวไม่สมบูรณ์ จึงไม่ ค่อยจะนิยมนะที่จะมีลูกมีหลานกันมากๆ <coughs> และเป็น คำพูดเก่าๆที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันว่าถ้าหากว่ามีลูกมาก จะทำให้ยากจนนาน แต่เท่าที่ได้น้อม หลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ ได้มีโอกาส เห็นบุคคลที่สั่งสม ความดีสั่งสมไปด้วย บุญหรือความตั้งใจ <coughs> ที่จะกระทำกรรมที่ดีนั้น ก็จะเห็นเหมือนกันนะว่าการที่ ถึงจะมีลูกมากมาย ก็ได้ประโยชน์ มากกว่า นะที่จะเห็น การเสียประโยชน์ เสียคุณค่า อย่างน้อยการที่มีลูกมีหลานก็ได้มีโอกาส นะรับใช้ ชาติ ได้รับใช้สังคม ได้มีโอกาสเกิดมาสร้างบุญ สร้างบารมี นะสร้างหนทางความพ้นทุกข์ นะการสืบทอด กันได้อีกด้วย ถ้าหากว่าเราทั้งหลาย ขาดผู้สืบทอด นะที่ จะรักษาคุณงามความดีนั้น ก็จะทำให้ หมดไปหรือเบาบางจืดจาง กันไป ถ้าไม่ได้เห็นว่าถ้าหาก มีแต่ผู้สูงวัย เราจะเห็นว่าไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองกันได้ เท่าที่เราดูในปัจจุบัน แต่ละคนก็จะมีภารกิจ ประจำกัน นะบางท่านก็ต้องดูแลปู่ย่าตายาย นะดูแลลูกหลานของตน นะก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิต ตามปกติกันได้ยิ่งสูงวัยก็จะมีโรคชรา ก็คือความเสื่อมต่างๆของร่างกาย แล้วก็จะเห็นผู้ที่มีโชค มีโอกาส เห็นลูกเห็นหลานมาดูแล นะ คอยเอาใจใส่ คอยประคับประคองให้ ไปร่วมงาน นั่นหมายถึงเราได้เห็นสิ่งที่มี สิ่งที่ไม่มีสิ่งที่ขาดตกบกพร่อง นะจะเห็นว่าบุคลากรบุคคล นั้น เราจะต้องมองถึงส่วนรวม ถ้าหากก็มีบุคคลก็จะสามารถสืบทอด กิจกรรมในกระแสโลก และในกระแสธรรมที่เราจะทำหน้าที่ ในสังคมกัน สิ่งที่เราได้เห็นนะมากมาย นะหลาย สถานที่ ที่ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรม เหล่านี้ นะจะเห็นว่าบาง สถานที่ นะมีปัจจัยภายนอก แต่ก็ไม่มี บุคลากร ที่มีเครือข่ายลูกหลาน กัลยาณมิตรเราก็ได้เห็นกัน และสิ่งที่เราได้เห็นความพร้อมเพรียง ของผู้ที่มี กัลยาณมิตรสืบทอดใจเขาใจเรา ก็จะมีสังคม กว้างขวาง นะสืบทอดลูกหลานให้ ยึดมั่น เส้นทางของความดีงามอย่างนี้ นั่นหมายถึงเราได้เห็น คุณประโยชน์อย่างยิ่งของการได้เกิดมามีชีวิต เมื่อเราเกิดมามีชีวิต ในเบื้องต้นนั้น ผู้ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็จะสามารถสร้าง บุญสร้างบารมี นะ เป็นผู้ที่ให้เลือดเนื้อ ก็เท่ากับเป็นผู้ที่เป็นผู้ให้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน ว่าให้เลือดเนื้อมาชีวิต เจริญเติบโตอาจจะขาดตกบกพร่อง ในเรื่องปัจจัยสี่ในเรื่องกำลังใจ กันบ้าง ก็เป็นเขาเรียกต้องชดใช้ต้องเรียนรู้ ชีวิตซึ่งกันและกัน เท่าที่เรามีโอกาสอย่างยิ่งนะบางท่าน ก็มีโอกาส โอดครวญเอ่ยปากว่าลูกหลานนั้นประสงค์จะไม่มีทายาท นะบางท่านก็ประสงค์ปรารถนาจะให้ลูกหลานเป็นผู้สืบทอด กิจการของตน ซึ่งได้สั่งสมมาตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลาง จนกระทั่ง เดินทางไปสู่สูงวัย ก็คาดหวังกัน แต่ด้วยเหตุ หมดโอกาสที่จะมีทายาทมีลูกมีหลานเสียแล้ว ก็จะต้องน้อมหาสิ่งที่เป็นจริงของชีวิต ก็คือสถานที่พึ่งพาอาศัยทางกาย และกำลังใจของตน ก็ประเมินกันต่างๆนานา นะเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็น กำลังใจของผู้ที่ นะ ถึงกาลเวลา เห็นความเป็นไปตามความเป็นจริงของชีวิต นะ สนุกสะดวกสบายตอนเยาว์วัยท่ามกลาง แต่พอถึงสูงวัย นะเมื่อขาดลูกขาดหลานเสร็จแล้ว ก็ขาดที่พึ่ง นะไปโดยปริยายเช่นกัน นะแทนที่จะให้ลูกหลานของตนนั้น ได้สร้างบุญ สร้างบารมี นะแล้วก็สร้างกำลังใจของตน ในการที่จะแสดงหน้าที่ เพื่อจะให้ลูกหลานนั้น ได้กระทำได้มีการสร้างบุญสร้างบารมีต่อ แต่ก็หมดโอกาสนะที่ ปฏิเสธการมีทายาท อย่างไรถ้าหากว่าเรา เรียนรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ นะ จากหลักความจริงที่ได้เห็นกัน ถ้าเราคิดดีแล้วก็พูดดี กระทำดีๆต่อตนต่อสังคมนั้น นะ เราแทบจะไม่ต้องรอคอยนะเมื่อ วันเวลา ที่เราสั่งสมพฤติกรรมของเรา ในการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท อย่างไร เราก็ต้องเชื่อมั่น ในช่วงที่พวกเราทั้งหลายมีชีวิต ก็จะทำหน้าที่ของตนด้วยความมุ่งมั่น นะกันทุกคน ทีนี้ทำอย่างไรพวกเราทั้งหลายจะให้ กัลยาณมิตรของเรา ใช้ชีวิตตามธรรมชาติ นะแต่เห็นว่าถ้าหากขาด เยาวชน ขาดผู้เยาว์วัย นะเรานึกถึงภาพการสืบทอด จะมีได้อย่างไร ก็จะเหมือนตาลยอดด้วน นะคาดหวังก็ไม่ได้ เพราะความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องฐานะที่เป็น สายเลือดทายาทนั้น นะเหินห่างกัน นอกจาก มีส่วนหนึ่งที่เรียนรู้พระธรรมคำสอน ก็จะได้น้อมสัจธรรมในพระธรรมคำสอน เพื่อจะให้เห็นชีวิตทั้งหลายนั้นไม่เที่ยง นะไม่สามารถที่จะยึดมั่นได้ ก็จะสั่งสมไปด้วย ทานศีลสมาธิปัญญา พอที่มีโอกาสได้สั่งสมทานศีลสมาธิปัญญา ก็จะทำให้ มีเพื่อนทุกข์ กันทุกคนนะไม่ได้หมายถึงจะต้องใช้ชีวิต เดียวดายอ้างว้าง แต่จะปราศจากสิ่งที่เดียวดายอ้างว้างก็คือสร้างสังคม ดูแลซึ่งกันและกัน ก็ได้เท่านี้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะให้ความรู้สึก ของผู้สูงวัยปรารถนาจะให้ลูกหลานทายาทของตน มาแสดง สร้างบุญสร้างบารมี กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพื่อจะให้ เป็นวิถีจิตใจของตน สร้างความรัก ให้ลูกหลานนั้นได้เห็น ความผูกพันอันดีต่อกัน นะถ้าหากเรา หลงไปใน เพื่อจะให้ตัวตนของตนนั้น ปฏิเสธ การมีทายาท การมีกัลยาณมิตรถ้าเราตัดสองส่วนนี้ เราก็ต้องยอมรับเหมือนกัน ชีวิตของเราก็ต้องมี เกิดแก่เจ็บตายกันทุกคน แล้วเราจะทำอย่างไร เราได้เรียนรู้ชีวิตมีประสบการณ์ที่จะสร้างบุญสร้างบารมี นะให้ ตนนั้น นะเกิดความรู้สึก นะ คาดหวัง นะ คาดหวังกับ การใช้ชีวิต ให้ นะมีหนทางสืบไปนั้น ก็จะต้อง นะอย่างน้อยๆก็ต้องสร้างสังคมกันตลอดชีวิต ถ้าหากว่าเราปฏิเสธสังคม แน่นอนสังคมก็จะไม่คุ้นเคย เมื่อขาดความคุ้นเคย ก็เท่ากับขาดกัลยาณมิตร นะล้มหายใจจากกันไปทุกวัน ทุกปี เพราะนั้นผู้สูงวัยนะ ก็จะเบาบาง หมู่ญาติหมู่มิตรสหาย นะรอคอยลูกหลานคาดหวังต่างๆนานา ก็ไม่ได้ ตามที่ตนหวัง เพราะตนไม่เข้าใจเรื่อง ธรรมชาติของชีวิตเสียแล้ว นะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคน ที่ยังไม่สายเกินไปก็จำเป็นที่จะต้องสร้างบุญสร้างบารมี นะถึงวัยอันควร นะก็จะต้อง ประกอบหน้าที่การงาน เป็นไปด้วย สัมมาทิฏฐิ แล้วก็ประกอบไปด้วยการสืบทอด หน้าที่ของตน เป็นฝ่ายชายก็จะต้องเลือกคู่ นะตามสมควร เพื่อจะให้ สืบทอดลูกหลานของตนนั้น นะสร้างกรรม ที่เป็นกุศลตาม นะก็สร้างประโยชน์ในหน้าที่การงานสร้างประโยชน์ในการครองเรือน นะแล้วก็สร้างความรักความสามัคคี ถึงใจเขาใจเรานะ ถ้าหากว่าเราประคับประคอง อุปถัมภ์นะสิ่งที่เป็นความจริงของชีวิต นะซึ่งจะเป็นไปด้วยความรักความเมตตา ต่อกันและกัน นะเพื่อจะให้รู้หน้าที่ต่างๆนั้น ก็คือการสร้างบุญสร้างบารมีให้ ตนนั้นทำหน้าที่ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ความจริงคนที่จะใช้ชีวิตของเรือน จำเป็นอย่างยิ่งต้องมาพูดมาคุยกันในเรื่อง ประสงค์จะต้องสร้าง ทายาทในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลให้ สังคมนั้น อยู่รอดปลอดภัย และก็แสดงความ ตอบแทนคุณกันได้อีกด้วย เพราะสิ่งต่างๆที่เราได้พบได้เห็นกัน อย่างวันนี้ไปงานนะ ผู้เสียชีวิต ก็ได้เห็นนะเด็กๆเยาว์วัยท่ามกลาง น้อยมาก มีแต่ผู้สูงวัย นะเป็นหมู่ใหญ่ เพราะฉะนั้นเหตุจากการผู้สูงวัยหมู่ใหญ่นั้น ก็ได้ยินไม่สามารถจะให้ลูกหลาน มาดูแลได้ ก็ต้อง ไหว้วานขานใช้บุคคลภายนอก นะมาดูแลมาขับรถ ให้มาดูแลให้ ถ้าเราคิดดูที่ความอ้างว้างความเดียวดาย ความไม่อบอุ่นนั้น จะเกิดขึ้นด้วยความซึมเศร้า ก็จะเกิดขึ้นได้โดยง่ายเช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่เราทั้งหลายเรียนรู้เรื่องการสร้างบุญสร้างบารมี ก็จะต้องรู้จักหน้าที่ของตนนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่เราใช้ชีวิต ถึงใจเขาใจเรา ถึงสิ่งที่เราจะต้องทำหน้าที่กระแสโลก ก็จะต้องยึดมั่นเสมอว่า จะต้องไม่ปฏิเสธ สิ่งที่ชีวิตของเราจะต้องทำหน้าที่ นะในโบราณ ต้องขอชมเชยปู่ย่าตายายก็จะเลือกคู่ให้ เลือกการบวชการศึกษาพระธรรมคำสอนให้ แล้วก็บอกกล่าวในการที่จะต้องทำหน้าที่ ให้สุจริต นะได้ยินได้ฟังอยู่สมัยที่เราเยาว์วัย แต่ก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็คุ้นชิน จนกระทั่ง เราก็ถูกหล่อหลอม จากหน้าที่ของตน ก็ได้ยินสิ่งที่มาตักเตือนตนแว่วๆอยู่สม่ำเสมอว่าชีวิตนั้น จะต้องประกอบหน้าที่ ให้เกิดบุญเกิดบารมี และพร้อมที่จะต้องฝึกตนเรียนรู้พระธรรมคำสอน ให้ยิ่งขึ้นไปอีกด้วย นะเพราะฉะนั้น เรา ไปก็ได้เห็นว่า บางท่านก็เจ็บป่วย นะ สูงวัยเนี่ยจะมีโรคภัยไข้เจ็บมากมายทีเดียว บางท่านยังไม่มีแต่ก็มีเวทนาทางตาหูจมูกลิ้น นะอวัยวะภายนอกภายในก็เสื่อมโทรม ไปตามกาลเวลา นะเนื่องจากสิ่งเหล่านี้ ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะสิ่งที่เห็นความหลีกเลี่ยงไม่ได้จะต้องขยันหมั่นเพียร นะสร้างบุญสร้างบารมี ให้ตนนั้นทำหน้าที่ นะถึงแม้ว่าจะไม่ถูกอกถูกใจ ก็จะต้องจำเป็นมาสร้างความเพียร ให้ตนนั้น ไม่ขาดตกบกพร่องในหน้าที่ของตน นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า หลายท่านนะ ก็ได้มาพูดจากัน นะทำให้การสูญเสียนั้น เป็นข้อคิด แต่เราก็เสียดายเหลือเกิน นะเด็กเยาวชนลูกหลาน น้อยนะไม่ค่อยมีโอกาสจะได้มาร่วมกิจกรรม เหล่านี้เนื่องจากสังคมยุคใหม่ ก็จะใช้ชีวิตหัวซุกหัวซุน นะมุ่งหน้าสู่การพัฒนาชีวิต จนขาดน้อมถึงธรรมชาติของชีวิตกัน นะบางท่าน จะครองเรือน ก็เกินวัยแต่แล้วก็มี แล้วก็บอกว่าก็ไม่ประสงค์จะมีทายาท อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคิด การที่เราจะครองเรือนใช้ชีวิต นั้นก็จะต้องยอมรับ ว่าชีวิตทุกคนนั้นจะต้องมีธรรมชาติคือทายาท เพื่อจะให้สืบทอดสิ่งที่เป็นการสร้างบุญสร้างบารมีให้ ตนนั้น นะมีกำลังใจที่เข้มแข็งหรือไม่ หรือไม่กล้าที่จะใช้ชีวิตตามความจริง ก็ทำให้ นะหลีกเลี่ยง ความจริงที่จะต้อง ยอมรับกับการที่ต้องมีทุกขเวทนาความห่วงใย ความคาดหวัง นะทายาทนั้น จะเดินเส้นตรงหรือเดินเส้นโค้งเส้นคด อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นเราอยากจะมาให้กำลังใจ พวกเรารุ่นลูกรุ่นหลาน ที่มีโอกาสจะน้อมชีวิต ก็จะต้องเป็นไปด้วยรับความจริงของชีวิต เมื่อถึงการถึงเวลาก็จะต้อง มีทายาทเพื่อจะให้ นะสร้างบุญสร้างบารมีต่อ เรียนรู้พระธรรมคำสอน นะในพื้นฐานของแนวทาง สร้างทานอย่างไร รักษาศีลอย่างไร เจริญสมาธิภาวนาเป้าหมายสำคัญนั้นคืออะไร จะต้องมีสืบทอดกันไปไม่ฉะนั้นแล้ว เหมือนมีตำราแต่ไม่มีผู้ที่เข้าเรียน นั่นเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พอสมควรกับเวลา ขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี นะ มอบให้แก่พวกเราทั้งหลาย นะ จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ